สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เปิดบัญชีทรัพย์สิน มาดามแป้ง บัญชีทรัพย์สิน มาดามแป้ง เมื่อช่วงต้นปี หกสี่ ปปช.เปิดเผยบัญชีทรัพย์สิน มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ ถือครองทรัพย์สินกว่า สี่พันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ล้าน เฉพาะเครื่องประดับพันล้าน นาฬิกาหรู หนึ่งร้อยเจ็ด เรือน กระเป๋าแบรนด์เนม สองร้อยสี่สิบ ใบ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้าน โดยมาดามแป้ง แจ้งว่ามีเครื่องประดับอัญมณีเพชร สามร้อยห้า รายการ มูลค่า หนึ่งพันสามร้อยสี่ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มูลค่ามากที่สุดคือต่างหูแบบห้อยเพชรทรงสี่เหลี่ยม สิบสาม กะรัต เม็ดเดียว ห้าสิบ ล้านบาท ต่างหูเพชร ห้อยด้วยเพชรหยดน้ำ ต่อห้อยลงมาเป็นเพชรมาคิส หนึ่งจุดสอง กะรัต และมาคิส ห้า กะรัต มูลค่า สามสิบห้า ล้านบาท ต่างหูแซฟไพร์รูปไข่ สิบห้า กะรัต ล้อมเพชร มูลค่า ยี่สิบห้าล้านห้าแสนบาท แหวนเพชรทรงกลม เม็ดเดียว สิบ กะรัต สี่สิบล้านสองแสนห้าหมื่นบาท นาฬิกา หนึ่งร้อยเจ็ด รายการ รวมมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปดบาท มูลค่ามากที่สุดคือนาฬิกาปาเต็กฟิลิป เรือนเงินประดับหลากสี เป็นจุดเล็กๆ สิบสองล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่ร้อยสี่สิบ บาท นาฬิกาคาเทียเรือนเพชร หน้าปัดเหลี่ยม สายเพชรสามเส้น เจ็ดล้านสองแสนห้าหมื่นบาท เป็นต้น กระเป๋า สองร้อยสี่สิบ รายการ มูลค่ารวม หนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านหนึ่งแสนบาท อาทิกระเป๋า แฮร์เมส เคอรี่ไซส์ ยี่สิบห้า หนังจระเข้ สีดำอมน้ำเงิน หนึ่งล้านห้าแสนบาท สีฟ้าน้ำทะเล หนึ่งล้านห้าแสนบาท สีเขียวมรกต หนึ่งล้านห้าแสนบาท ทั้งนี้มาดามแป้งถือว่าเป็นผู้จัดการหญิงคนแรก ที่นำทีมฟุตบอลทีมชาติไทยสามารถคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ สมัยที่ หก เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม หกห้า ซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตบอลของอาเซียน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ